สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกทุกท่านนะครับ เรียกได้ว่าควันหลงนี้ยังไม่จางหายไปเลยทีเดียวนะครับ FC ทุกๆท่าน หลังจากที่ทนายฟางและบอสบิ๊กเนาะ ได้ตัดสินใจฟ้องร้องดำเนินคดีกับใครบางคนนะครับ เมื่อ 2 วันก่อนนะครับ FC ทุกๆท่าน มันก็ยังมี FC ของป้าข้างบ้านคนหนึ่งเนาะ ที่ออกมาตัดพ้อนะครับ ในลักษณะที่ว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดีกันทำไมนะครับ ไทบ้านมีอะไรค่อยพูดค่อยจากัน ให้จบๆเรื่องจบราวกันไป ไม่เห็นจะต้องฟ้องร้องดำเนินคดีกันเลยนะครับ ถึงโรงถึงศาลเนาะ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ เขาบอกว่าให้พูดคุยกันได้เนาะ <laughs> นะครับ อันนี้จะมาโทษทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่ได้นะครับ มันต้องโทษคนต้นเหตุเนาะ ที่ไม่ยอมหุบปากของตนเองนะครับ มันก็มีเพจดังเพจหนึ่งเนาะ เพจสบายดีทูเดย์นะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความนี้เนาะ บอกว่าฟ้องเรียกค่าเสียหาย 5 ล้านบาท เขาต้องวางเงินที่ศาลประมาณ 100,000 บาท ไม่รวมค่าทนายความอีก ใครจะไปรับแค่คำขอโทษ นี่แหละครับ FC ทุกๆท่านเนาะ การที่ FC ป้าข้างบ้านออกมาตัดพ้อแบบนี้นะครับ มันก็เป็นการมองความด้านเดียวเนาะ คือเอาแต่ได้นะครับ เอาแต่ได้ โดยไม่คิดเลยว่าคนต้นเรื่องนี่นะครับ ถ้าหากคนต้นเรื่องไม่สร้างประเด็นโจมตีเขาก่อนใช่ไหม ด่าทอเขาเหยียดหยามเขามาเป็นปีๆนะครับ ไม่ยอมหยุด ไม่ยอมหุบปากของตนเองเนาะ พูดประจานเขานะครับ แต่พอเขาเอาจริงขึ้นมา กลับหาว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ใจร้ายนะครับ แบบนี้มันก็ไม่ไหวเนาะ ถ้าหากโดนเข้ากับตนเองนี่ ตนเองโดนแบบนี้บ้างแล้วตนเองจะคิดยังไงนะครับ แล้วจะให้อภัยเขาหรือเปล่าเนาะ มันต้องคิดทั้งสองด้านนะครับ ทั้งผลดีและผลเสียเนาะ ของการที่คนต้นเรื่องนี่นะครับ ไปประจานเขาด่าทอเขานะครับ สารพัดเรื่องเลยเนาะ ในเมื่อเขารู้สึกว่าเขาได้รับความเสียหายนะครับ เขาก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ทำถูกต้องแล้วนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดำเนินคดีเนาะ ฟ้องร้องตามกฎหมายนะครับ ถือว่าทำถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าหากเป็นยุคมืดสมัยก่อนเนาะ ไอ้คนที่ไปด่าทอเขาไปด้อยค่าเขาแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นไข้โป้งไปนานแล้วนะครับ ไม่มีที่ยืนแล้วนะครับ ลงหลุมอย่างเดียวเนาะ สมัยก่อนนะครับ สมัยยุคมืดเนาะนะครับ ในฐานะที่ไปด่าทอเขาด้อยค่าเขาประจานเขานะครับ พูดบ่อยเกินเนาะ เห็นเขาไม่พูดอะไรเนาะ ก็ยิ่งได้ใจนะครับ พอถูกดำเนินคดี กลับจะมาขอให้เขายกโทษแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ FC ทุกๆท่าน มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับ FC ก็ไม่ต้องถามเนาะว่าเป็นใครนะครับ แต่พอจะเดาได้เนาะ มันมีอยู่สามคนนะครับ ที่เข้าข้อกฎหมายเต็มๆเลย สามคนนี้นะครับ ถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟ้องร้องดำเนินคดีนี่ชนะแน่นอนนะครับ เพราะว่าหลักฐานนี่มันชัดเจนเนาะ คนที่เข้าไปฟังนะครับ เขาฟังปุ๊บเขาก็รู้เลยว่าคนนี้คุณด่าใคร คุณประจานใครนะครับ ถึงแม้ไม่เอ่ยชื่อก็ตามเนาะ คนฟังเขาก็จะเข้าใจนะครับว่าหมายถึงใครเนาะ นะครับ ทีนี้มันก็อยู่ที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ว่าจะตัดสินใจฟ้องร้องดำเนินใครเนาะ มันก็อยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ FC ก็รอดูต่อไปนะครับ หมายศาลไปลงที่ใครก็คนนั้นแหละนะครับ หมายศาลไปลงที่ใครก็คนนั้นนะครับ FC ทุกๆท่าน เพราะว่าทนายฟางฟ้องร้องดำเนินคดีไปแล้วนะครับ เข้าสู่ระบบกระบวนการยุติธรรมไปแล้วนะครับ แค่รอหมายศาลเนาะ รอหมายศาลออกนะครับ หมายศาลไปลงที่ใคร หวยก็จะลงที่คนนั้นนะครับ เดี๋ยว FC ทุกท่านก็จะตาสว่างเองเนาะ เมื่อมันถึงเวลานะครับ เพราะว่าการที่ไปด่าทอไปเหยียดหยามเขาต่างๆนานานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงก็ตามนะครับ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปประจานใครเขาเนาะ ลงสู่โซเชียลนะครับ เพราะว่ามันมีผลเสียนะครับ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ มันมีผลกระทบในการใช้ชีวิตของเขา ในการทำธุรกิจของเขานะครับ มันมีผลกระทบนะครับ หาก FC หรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยไปหลงเชื่อใช่ไหม ไปหลงเชื่อคนที่กล่าวหาเขานะครับ เกิดการเข้าใจผิด โดยคิดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เป็นอย่างที่เขากล่าวหาจริงๆ แบบนี้เสียหายเลยนะครับ ทำให้เขาได้รับความเสียหายนะครับ เพราะว่าคนที่เขามีชื่อเสียงในทางสังคมเนี่ย มันสำคัญมากๆเลยนะครับ ภาพลักษณ์ของเขาเนาะ ยิ่งเป็นนักธุรกิจหรือว่าศิลปินนี่ มันจะเสียหายเป็นวงกว้างเลยนะครับ ถ้าหากว่า FC หรือว่าประชาชนก็ทั่วไปเข้าใจผิดนะครับ ไปหลงเชื่อในคำคนที่ต้นเรื่องพูดมาเนาะนะครับ มันจะมีผลกระทบต่อแบรนด์สินค้าต่างๆของเขานะครับ มันก็จะขาดความน่าเชื่อถือเนาะนะครับ ในทางสังคมเนาะ ก่อนจะพูดใส่ร้ายเขานะครับ ทำไมไม่คิดใคร่ครวญให้ดีเนาะ ว่าสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราทำน่ะ ไปพาดพิงถึงเขาน่ะ จะทำให้เขาได้รับความเสียหายหรือไม่นะครับ มันต้องคิดใคร่ครวญก่อน มันต้องจบที่ตนเองเนาะนะครับ ไม่ใช่ว่าพอโดนแล้วจะมาขอโทษ ขอโพย แบบนี้มันก็ไม่ไหวเนาะ งานนี้รับแต่เงินอย่างเดียวนะครับ ไม่รับคำขอโทษและช่อดอกไม้นะครับ เหตุการณ์วันนี้จะไม่เกิดขึ้นหากคุณไม่ไปใส่ร้ายเขาหรือว่าประจานเขานะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ตามนะครับ เพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปประจานใครทั้งสิ้น นะครับ สู่ระบบโซเชียล สู่สาธารณะนะครับ ยิ่งโซเชียลนี่มันเร็วเนาะ มันสร้างความอับอายนะครับ ทำให้เขาได้รับความเสียหายเนาะ มันผิดกฎหมายนะครับ ทั้งทางแพ่งและทางอาญานะครับ หวังว่า FC ป้าข้างบ้านคนนี้คงจะเข้าใจเนาะ หากตนเองโดนกับตนเองบ้างนะครับ ก็คงจะไม่มาตัดพ้อแบบนี้หรอกครับเนาะ นะครับ คนเราเขาก็รักศักดิ์ศรีของเขานะครับ จะให้ใครมาเหยียบย่ำได้ยังไงล่ะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ รับเงินอย่างเดียวไม่รับคำขอโทษนะครับ FC ป้าข้างบ้านก็คงจะเข้าใจนะครับ หากตนเองโดนแบบนี้บ้าง แล้วคุณก็จะรู้สึกนะครับ มันต้องมองสองมุมสองด้านนะครับ เรื่องวันนี้จะไม่เกิดขึ้นหากวันนั้นคุณไม่พูดประจานคนอื่นเขานะครับ ทำให้เขาได้รับความเสียหายเนาะนะครับ